สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูใบเตยกันอีกเช่นเคยนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์พื้นฐานที่ควรรู้กันค่ะ ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้คุณครูเคยได้แจกให้ไปในเอกสารสารบัญคำ ซึ่งวันนี้ที่เราจะเรียนกันจะอยู่ในหน้าที่ สาม คำที่หนึ่งถึงสิบ นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านฝึกสะกดคำไปพร้อมๆกับครูค่ะ Number one C H I N A China ประเทศจีน อีกครั้งค่ะ C H I N A China ประเทศจีน Number two C H E S T Chest อก อีกครั้งนะคะ C H E S T Chest แปลว่าอกค่ะ Number three C H I C K E N Chicken ลูกไก่ อีกครั้งค่ะ C H I C K E N Chicken แปลว่าลูกไก่ค่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกคำที่สี่กันนะคะ Number four C H O C O L A T E Chocolate ช็อกโกแลต อีกครั้งค่ะ C H O C O L A T E Chocolate แปลว่าช็อกโกแลต Number five C L O U D Y Cloudy เต็มไปด้วยก้อนเมฆ อีกครั้งนะคะ C L O U D Y Cloudy เต็มไปด้วยก้อนเมฆค่ะ Number six C O C K Cock ไก่ตัวผู้ อีกครั้งค่ะ C O C K Cock แปลว่าไก่ตัวผู้ค่ะ ฝึกอ่านทันกันไหมคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำที่เจ็ดกันแล้วนะคะ Number seven C O M I C B O O K Comic book หนังสือการ์ตูน อีกครั้งค่ะ C O M I C B O O K comic book หนังสือการ์ตูน Number eight C O M P U T E R computer computer อีกครั้งนะคะ C O M P U T E R computer แปลว่าคอมพิวเตอร์ค่ะ Number nine C O O K cook ทำกับข้าว อีกครั้งนะคะ C O O K cook แปลว่าทำกับข้าวค่ะ Number ten C O O K I E cookie ขนมคุกกี้ อีกครั้งค่ะ C O O K I E cookie ขนมคุกกี้ อย่าลืมไปฝึกอ่านฝึกสะกดคำกันนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ